สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ นะครับ หลังจากเราเดินสายไฟอะไรทุกอย่างที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เบาะก็มาแล้วนะครับ อยู่ทางนู้นไปเอาที่ร้านเบาะมาแล้ว เดี๋ยวจะทำการ test drive เคลื่อนตัวกันนะครับ ทดสอบ สมรรถนะ หลังจากการประกอบทุกอย่างเสร็จนะครับ เดี๋ยวได้ไปทำ sidecar ต่อ นะครับ หลังจาก ที่เราพ่นชิ้นงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตไล่เก็บงานช่วงบานพับช่วงอะไรให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ใส่รายละเอียดสีสัน ที่ให้ดูเหมือนรถจริงและสมจริงมากที่สุดสำหรับ Porsche ของเล่นของเราคันนี้ครับ พูดถึงกระดาษกาวนะครับ ที่เราใช้ทำลวดลายชิ้นงาน นี่นะครับ ถ้าสังเกตกันให้ดี มันมี2อย่างนะครับ นี่ผมใช้อินเตอร์เทปกับที่คือกระดาษกาวธรรมดากับ Nitto Tape หรือกระดาษลอกลายนะครับ ที่ไว้ลอกลายรถ เราจะเลือกใช้กระดาษแบบนี้นะครับ เป็น Nitto Tape หรือว่ากระดาษหัวสิง เพราะว่าเวลาเราแปะไปแล้วเนี่ย มันไม่ไปกินพวกเนื้อสีแล้วก็คราบกาวมันจะน้อยนะครับ ไม่ทำอันตรายกับสีเดิมด้วย แล้วก็อีกอย่าง สามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับ นี่ครับไหนๆแล้วเราเปลี่ยนยางให้มันใหม่เลยดีกว่าเพราะดูสภาพยางแล้ว ไม่น่า work นะครับ แล้วก็ ซีรีส์ยางนะครับ เนี่ยมันไม่เท่ากันด้วยนะครับ เราต้องการให้ แก้มยางมันสูงขึ้น เพราะว่า ไอตัวลูกไซส์ที่เราใส่ไป แก้มยางมันสูงขึ้น แล้วก็ต้องการให้มันสูงเท่ากันทั้งรถเลย ครับฝากด้วยครับ ครับ เราประกอบตัวลูกไซส์กลับเข้าไปแล้วครับ หลังจากการเปลี่ยนยางมานี่ครับ ใส่ล้อกลับเข้าไปจะเห็นได้ว่า นี่ไซส์ต่างกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ทำให้รถ ตอนนี้ กลับมา balance แล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกอย่างที่เห็นว่าเจ้าตัวยางนี้มันใหญ่กว่า แล้วก็ตอนนี้มันดูมิติอะไรต่างๆของรถมันดูเต็มแล้ว ครับ เดี๋ยว มา อย่าไปยกลูกไซส์นะครับ จะได้ดูกันว่าภาพแรกที่ออกมามันจะเป็นอย่างไร ได้ตามที่เราคิดแล้ว เราอยากให้มันบุกเข้าไป แล้วก็กลายเป็นเหมือน รถมอเตอร์ไซค์ กับรถยนต์อยู่คู่กันแล้วลอยขึ้น อันนี้ครับเราพยายามหา ทรงของล้อที่น้ำหนักนี่เบาที่สุดนะครับ เพื่อที่จะลดน้ำหนัก จากของเดิมที่ใส่ไปล้อตันมาเนี่ยมันทำให้น้ำหนักมันเกิดการถ่วงด้านนี้ ค่อนข้างเยอะอย่างที่ดูไปในเทปแล้ว เรามีการพลาดพลั้งเวลาเราเบรกแล้วมันทิ่มขึ้นหน้านะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือการแก้ปัญหาของเราลดทอนน้ำหนักในส่วนของด้านหน้าลงมา ครับ หาวิธีกันจับยึด เดี๋ยวเราจะทำเทคนิคนะครับ กัดเป็นล้อใบพัดของ Porsche ครับ นะครับวาง layout ล้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับมาทำสีนะครับรอแป๊บนึงตอนนี้มีการเคลื่อนตัวแรกนะครับติด กล้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำภายในกัน ผมเอาให้มันเสมอนี่นะครับสีดำ ขึ้นนี่
ขึ้นมา
แล้วก็ เดี๋ยวเบาะนั่ง
ลอนตรง
แล้วเป็นลอนตรงแต่ว่าคิวนี้
คิ้วขาว คิ้วครีม
คิวครีมคิวครีม
สีนี้ ร้อยเดี๋ยวขี่กลับกันครับ นะครับลวดลายของล้อนะครับจากธรรมดา อันนี้ เป็นแบบใส่ขอบไปแล้ว ผมว่าเอกลักษณ์ของรถ Porsche หรือ Porsche นะครับคือล้อใบพัด นะครับเราก็จัดการแบ่งสเกลกับล้อเด็กเล่นธรรมดาเลย แล้วก็ใส่ เงาใส่อะไรเข้าไปอีกนิดนึง ก็จะได้เป็นล้อใบพัด สวยงามนะครับ เป็นงานที่ ใจเย็นนิดนึงนะครับแล้วก็ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะตรงหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ว่า ถ้าเราทำแล้วเราชอบ แล้วเราคิดว่ามันโอเค นั่นแหละมันดีที่สุดสำหรับเราแล้วครับ แล้วเวลา ขี่เปียกไงมันไม่มาเปียกกับกูไง แล้วพูดมาไง
ฟ้าร้องอึมครึมก็รู้อยู่หน้าฝนนี่จะออกไปร่อนอีก
ไปทอนอะไรไปเอากลับมาเว้ยนี่ดู
ไงล่ะ
นี่ครับเราได้เรียกมือเทสรถนะครับเป็นมือแหวนจากพระนคร
แล้วดู ตัวมันจะใหญ่กว่ารถอยู่แล้วนะ
มึงถืออะไรถ้าจะทำอะไร
เทียบไฟดูว่าไหนมันสวยกว่ากันเทียบให้ไงเห็นเชฟอยู่ไม่ว่าง
อ๋อ วินเทจป่ะวินเทจต้องไง
โอ้ช่วย
วินเทจต้องไงเร็ว
ขึ้น
ไหวไหมไหวไหมโอ้ยเปื้อนเปื้อนเปื้อนนะถอดก่อนถอดก่อนเปื้อนนะเปื้อน
ว้าว ขออนุญาต ถอดเกิบ โดนเช็ด มันเข้ากันโอ้โห
ดูยังนั่งดี ปึ๊บยังไงยังไง ยังไง อ๋อเป็นไงเป็นไง
ทำไมไม่หารถอะไรที่มันใหญ่ๆกว่านี้หรือว่า
นี่ ฮะ อันนี้เรามีข้อจำกัดนะ
มา
แล้วเด็กเกินป.2 นี่ไม่กล้า
มีพ่อตัวเล็กๆพาลูกไปโรงเรียนเนี่ยเท่เลยเนี่ยตัดสินใจแล้ว
นะ คุณคิดว่าไงว่ามันจะสะกดทุกสายตาได้ปะ
เหมือนในตอนนั้นไงไอ้เวสป้า จำได้ปะ
อ๋อ
ไปที่เดิมขี่ไปถึงไหมล่ะ
อะ สตาร์ทติดลองสตาร์ทดีกุญแจให้อ่ะลองดิลองดิ ปึ๊บ
อาจารย์ทั้งไงท้องคู่นี่ไม่นับนะ
ถือว่างอ่ะถือว่างอ่ะ ถือว่างอ่ะถือว่างหน่อย มึงอย่าลุกนะ
ทำไม
กูล้ม โอ้โหแล้วน้ำหนักตัว นี่ไม่ใช่ Gorilla นะ
อะไร
หมีควายนะฮะ อ่ะเดี๋ยวใส่ของเฉยครับ เดี๋ยวไปลองรถกันครับ
ตัดสินใจแล้วไฟเนี่ย
เอาไหน
ชอบอันเก่าอ่ะ
เหรอ
อันนี้เท่านี้
กุญแจมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวมือไปซื้อมานะหรือไม่ก็
จะมีขายไหมเนี่ย
โทรบอกไอ้ที่ไปซื้อน็อตเมื่อกี้บอกเฮ้ยเห็นของเล่นใหม่ยัง
อะไรป่วยเปป่วย
ฮะ
ไม่ได้ให้มาใช้แบบนี้เลยมั้ง
เอาไว้มุดเอาไว้มุดให้มันดูแกลน เร็วเร็ว ไป ไปไหม เอาละครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับ โปรเจกต์ Gorilla 911 ของเรา เดี๋ยววันนี้เรา ออกไป test รถกันนะครับก็มีแฟนรายการส่งข้อความมาให้เจโกะใน inbox ว่า
ว่า อ๋อ นึกว่าส่งมาให้อาจารย์
ส่งมาให้คุณเนี่ยคุณเล่าให้
ผมบอกเมื่อวานผมถ่ายรถถ่ายรูปรถลงไปบอกเดี๋ยววันนี้มีนัด
อาจารย์เขาฟังหน่อย
test รถกับอาจารย์ เขามาต่อว่า ถ้าเกิดใจโกขึ้นไปนั่งได้ก็รถก็ผ่านอย.แหละครับดูเขาพูด
นั่นแหละ
เห็นว่าเราเป็นคนตัวใหญ่
เขากำลังด่าคุณว่าหมีควาย ไอ้ฮิปโปไอ้ช้างน้ำอะไรเงี้ย
เขาไม่พูดขนาดนั้นหรอกเขาก็พูดแค่ที่ผมบอกอ่ะ
จริงๆ
จานกำลังต่ออยู่
เอาเรียบร้อยยังอ่ะ
เห็นไหม
ได้เวลายัง
เรียบร้อยหมดพอดี
ตายแล้วอ๋อนี้ให้ผมถือใน2 เม็ด หมดอายุยังเนี่ย
ไม่รู้เจอหน้าร้านมา ทำอะไรอ่ะ
เอาแป๊บ ฮะ
ทำอะไร
เดี๋ยวมันเปื้อนข้างใน
โอ้โห ถ้าขนาดนี้นะไม่ต้องขี่หรอก
ทำไม รถมันเป็นพรมไม่ได้เอาอะไรรอง
อ๋อมันผม
เปื้อน ทำให้มันดีๆหน่อย
นี่เดี๋ยวไปถึงตรง
รถรองเท้าเราโคตรสะอาดเลย
แยกเนี้ย เดี๋ยวฉันจะเลี้ยวขวานะคุณไม่ต้องเลี้ยวซ้าย ตรงนี้ไม่มีพวงมาลัยเดี๋ยวพาไปเอง
เอายัง
อ๋อขึ้นรถดิโอ้โห เอาทุกดอกเลยว่างั้น
นิดนึงนะ
มาทีก็เป็นอย่างเงี้ย
โอเค ไงไงไง นะ
นั่งเหมือน แม่ลิงกับลูกลิงไง
โอ้โหเฮ้ย
พร้อมยัง
พร้อมดิ
เก้าอี้นะ โธ่
ไป
ท้ายแล้ว
ว่ามา
ที่ออกไปลองด้วยกัน
เป็นไง
feel ในการขับขี่
ผมถามคุณผมลองตอนแรกผมโอเคอยู่แล้ว
ผมพูดไปหน่อยนึงแล้ว
อ่ะฮะผมว่าการขี่รถเล็ก จริงๆเราจินตนาการว่าเฮ้ยมันต้องมีการสั่นหรือว่าอะไรเงี้ยเนื่องจากเราได้แก้ไขทุกอย่างไปหมดแล้ว
เอางี้แบ่งกัน feel ขี่ feel นั่ง
อืม อืม
ตั้งแต่เมื่อกี้เลยนะ
อืม
ที่ผมบอกว่าความรู้สึกเหมือนเราได้ ขี่ม้าหมุนน่ะพาม้าหมุนที่แบบปกติแม่งหมุนอยู่เงี้ย
อืม อืม
คราวนี้มันจะไปไหนก็ได้ไง
อืม
มัน
ที่เรียกคุณมา test เนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะเราอยากรู้ว่าถ้าคนน้ำหนัก100 กว่ากิโล แล้วก็ตัวพี่อีกประมาณนึงเนี่ยขึ้นไปอยู่ประมาณเนี่ยเราใช้ผู้ใหญ่2 คนเนี่ยมันสามารถทานน้ำหนักมันสามารถลากกันไปได้ไหม
ก็เห็นอยู่
ตัว CC 90 cc นี่โอเคเลย
โธ่
เห็นอยู่ใช่ไหมอ่ะทิ้ง นี่ก็ feeling ก็จบกันไป
หรือว่า สมบูรณ์แบบ
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าอะไรเงี้ยสบาย
ทำไม
นะครับผมสำหรับการขับขี่หรือว่าอะไรต่างๆมั่นใจได้ไม่มีอาการส่ายไม่มีอาการอะไรทำความเร็วได้ปกติเลย
ไม่มีปกติเลย
ถูกต้องอันนี้ก็เป็น feeling หนึ่งที่เราสัมผัสได้กับการทำเจ้าตัวโปรเจกต์ Gorilla 911 เป็นพญาลิงของเรา
พญาลิงเช่พญาลิงป๊อต พญาป๊อตลิง
จบ เอาละครับถึงที่หมายสำหรับการ test drive
เป็นไง
แล้วก็พิสูจน์อะไรบางอย่างได้นะครับว่า
เป็นไง
น้ำหนักอย่างใจโกะอย่างผม
ก็เห็นอยู่
ก็สามารถลุยกันได้นะครับเดี๋ยวฟ้าว ส่วนวันนี้รายการรถนิยม ในโปรเจกต์หรือว่าโปรเจกต์ชื่ออะไร
ยัง
ฮะ
ชื่ออะไร
โอ้ เจ็บขา เดี๋ยวโปรเจกต์ชื่อนี้
จะกระโดดขึ้นไปทำไม
ชื่อ Gorilla 911 นะครับ
Gorilla 911
นี่คือ Gorilla นะครับลิง Gorilla Honda Gorilla กับเจ้าตัว Porsche 911 ที่เป็นโมเดลที่เราสร้างสรรค์ไว้ เราจับมารวมร่างกัน
ความรู้สึกเหมือน ได้ขึ้นม้าหมุนอะ
จริงไหม
แต่ว่ามันไม่หมุนอยู่ที่นะหมุน
นี่
ไปไหนก็ได้
คือ feeling ที่เราต้องการที่สุดนะครับก็คือ feeling ของเล่น ที่เราเคยเล่นในตอนเด็ก แต่ก่อนม้าหมุนเนี่ยมันจะมีพวก รถถัง
อุลตร้าแมน
มีอุลตร้าแมนมีซูเปอร์แมนมีนู่นมีนี่ สุดท้ายเนี่ยเราไปปิ๊งกับ เจ้าตัวเนี้ย โมเดลเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะทำเป็นของเล่นสนุกๆให้ชมกันในรายการ ตอนนี้ เหนื่อยอะ ไม่ได้เหนื่อยขี่เมื่อกี้หรอก
เหนื่อยอะไร
เหนื่อยเมื่อกี้มีคนคุยด้วยทักใหญ่เลยเราก็โบกไม้โบกมือนะครับวันนี้เช็คเรตติ้งแล้วถือว่าโอเค นะ
คนมองอายอ่ะมองจนอายอ่ะ
อย่าถามว่าเราจะเก็บไว้หรือเปล่า บอกกันตรงๆว่า
ว่า
เราไม่ได้เก็บไว้นะครับแล้วก็อีกสักพักหนึ่งตกแต่งทุกอย่างได้สำเร็จเสร็จสมบูรณ์เราก็จะลงประกาศขายในกลุ่มตลาดนัดรถนิยมแล้วก็ในแฟนเพจรถนิยมยังไงติดตามกันให้ดีท่านใดที่อยากเป็นเจ้าของท่านใดที่อยากได้ไปครอบครองไปดูแลต่อ ติดตามกันรับรองว่าราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับผมเราทำด้วยใจทำด้วยความสนุกและสิ่งสำคัญหนึ่งก็คือมันมีคันเดียวในโลก
ครับ ในโลก
เลย พร้อมเป็นของพวกเรารถนิยมนะครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ
ตกใจ
เก็บด้วย
เก็บอะไร
เก็บ
มันไม่ขี่หรอ
นะพอแล้ว
มันจะมาเห็นกูเพื่อนว่างั้น
เพื่อนนี่ไปนั่นแหละ สุดท้ายและไม่ท้ายสุดเนี่ยอยากจะฝากไว้สำหรับคนที่เล่นรถหรือว่า มีอะไรต่างๆไม่ต้องยึดติดกับมันอย่างเช่นเวลาที่เราทำรถเจ้าตัวเนี้ยมีแต่คนถามนะว่าเป็น
ใช่
Gorilla ญี่ปุ่นหรือเปล่า
อืม
เป็น Gorilla จีนหรือเปล่าเป็น
อืม
Gorilla ไทยหรือเปล่าเป็นนู่นนี่นั่นเราจะบอกว่าเราไม่สนใจหรอกครับ
อืม แต่
เพราะของเราเนี่ยมัน
มันคือ Gorilla
ใช่
แค่นั้น
แล้วไม่เราเป็นสหประชาชาติ
อืม
ไอ้ที่คุณพูดมาเนี่ยผมมีหมดผมมียันคนงานพม่าทำให้ก็มี
อืม
นี่คือวิธีการคิดของเราคือไอติมมาอีกแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ได้กิน
ไม่ทันแล้วโอเคอ่ะกลับเข้ามาคุยต่อ
คุยต่อ
คือเราคิดว่าเฮ้ยความสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงที่ มันเป็นของใครใครเป็นคนทำมันความสำคัญมันอยู่ที่ว่าเมื่อมันจับมารวมกันแล้วเนี่ยมันลงตัวหรือเปล่าแล้วมันอยู่ในจินตนาการเราหรือเปล่านั่นแหละพอแล้ว
เปลี่ยนจริงเลย
บาทไหมบาทไหม จริงไหมเนี่ยตังค์ไม่ค่อยมี ทำตามนี้
<laughs> พูดงั้น ไม่ใช่คนละเรื่อง
นี่ เชี่ยมันไม่ยอมเข้า มา แน่ แน่แน่ ไปด้วยไปด้วย เป็นไงบ้างเดี๋ยวเอายัง